ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ อยู่กับช่อง TuM2329 นะครับผม บอสพออาจจะไม่ทิ้งใครไว้ด้านหลัง แต่ GDT ไม่ทิ้งสายเวทไว้ด้านหลัง
แค่อยากจะนอนอยู่เฉยๆอย่างนี้ทั้งวัน
วันนี้นะครับผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกล่อง MVP Card Change Box เวอร์ชัน2นะครับเป็นการคาดเดาในอนาคตข้างหน้า ซึ่งผมคิดว่า น่าจะอีกไม่นานน่าจะเอาเข้านะครับ อาจจะเอาเข้าตอนช่วงกิจ CLASS 4มาประมาณนิดนึง หรือว่ากลางๆผมว่า น่าจะเอาเข้ามาหรืออาจจะเอาเข้ามาตอนช่วง CLASS 4มาเลยก็ได้นะครับ ผมได้กลิ่นอย่างนั้นนะครับผมนะวันนี้ก็เลยจะมาบอกทุกคนนะว่า การ์ดใบไหนบ้างนะฮะที่มันจะเข้าในกล่อง MVP Card Change Box เวอร์ชัน2 นี้นะครับ จะมีการ์ดอะไรบ้างนะ อันนี้จะเป็นคลิปนี้จะเป็นการคาดเดาหมดเลยนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ยกมือขึ้นมานะครับ กดไปที่ปุ่มไลค์นะครับ กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลย การ์ดใบแรกนะฮะที่ผมคิดว่าจะเอาเข้ามาในกล่อง MVP Card Change Box นะครับ นั่นก็คือการ์ด Nightmare นมอนลานะครับ โอ้โห แหม่นะ ใบแรกที่คิดว่าน่าจะเอาเข้ามา อาจจะถูกใจสายเวทนะครับผมนะ ก่อนหน้านั้นคือถูกใจสายกายไปแล้วนะครับ ผมว่าคลิปนี้น่าจะถูกใจสายเวทนะจะมีการ์ดอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ ใบแรกเนี่ยจะเป็น NAR นะคิดว่าน่าจะลงกล่องแน่นอนนะครับผมนะ ก็แน่นอนครับ Demon Undead นะครับ Undead Shadow แรงขึ้น 50% ใส่ส่วนเสื้อนะครับเป็นการ์ดที่ใส่ส่วนเสื้อนะครับผมนะการ์ดใบนี้ก็เปรียบเสมือนการ์ดกูมสายกายนะครับการ์ดกูมสายกายยังเอาลงกล่องแล้วยังแตกได้เลยนะสายเวทใบนี้ก็น่าจะไม่เหลือนะ ถ้าเอาเข้ามานะครับ ก็คนที่เล่นสายเวทก็น่าจะมีใช้กันเยอะขึ้น แล้วก็น่าจะสนุกน่าจะเล่นคลาส4กันสนุกขึ้นไปอีกด้วยนะครับผมนะก็ถือว่าดีนะใบแรกนะที่คิดว่าจะลงกล่องนะก็คือ NAR นั่นเองนะครับผมนะ ไปครับใบที่2นะครับที่คิดว่าจะเอาลงกล่องนะครับ น่าจะมีโอกาสสูงมากเลยนะครับ ที่จะลงกล่องนะนั่นก็คือการ์ดแมงมุมนั่นเองนะครับ หรือว่า Corrupted Queen Spider Card นะครับผมนะโหการ์ดใบนี้ก็ใส่ส่วนกาเมนนะหลายคนก็อาจจะมีทางเลือกไปใส่การ์ดอัปเกรดกันเยอะนะแต่การ์ดใบนี้สำหรับคนที่งบน้อยนะครับไม่มีเงินนะครับไปซื้อการ์ดอัปเกรดมาใช้เนี่ยการ์ดไอ้พวกนี้ถ้าเกิดลงกล่องแล้วมันออกมาเยอะแล้วเนี่ยใช้การ์ดพวกนี้ไปก็ทำ damage ได้ค่อนข้างแรงครับการ์ดแมงมุมแน่นอนครับ Water Earth นะครับดินนะครับ 100% นะครับบอกเลยว่าจุกๆโคตรแรงนะครับการ์ดใบนี้นะบอกเลยว่า ใช้ธาตุน้ำกับดินเนี่ยบอกเลยว่าระเบิดนะครับ100โดน 100% เลยนะครับแล้วก็ลดความต้านทานการโจมตีทุกธาตุอีก30นะครับผมนะ ก็ถือว่าใครไม่มีงบไปทำการ์ดอัปเกรดแต่ถ้าเกิดใช้การ์ดบอสพวกนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะดีไม่น้อยนะครับผมนะ
แค่อยากจะนอนอยู่เฉยๆ
ใบที่2ผ่านไปนะครับใบที่3ที่คิดว่าจะเอามาลงกล่อง MVP นะครับผมนั่นก็คือการ์ด ตะขาบนั่นเองนะฮะเจลกอเรนนะครับการ์ดนะครับ การ์ดใบนี้ก็เพิ่งเอาเข้าในเซนแลบไปนะครับแล้วก็เพิ่ง drop กันกระจุยกระจายกันไปนะช่วงกิจกรรมเซนแลบที่ผ่านมาแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเอาลงกล่องนะครับน่าจะลงกล่องนะครับการ์ดใบนี้ก็ใส่ส่วนเสื้อนะครับก็น้ำกับไฟนะครับแล้วก็เพนนะครับกับ form rate 40% นะครับผมนะก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะแล้วก็รู้สึกว่าคลาส4ก็ต่อยอดได้อีกเยอะๆเลยนะครับการ์ดใบนี้ในเซิร์ฟน่าจะมีไม่ถึง5ใบนะแต่ผมคิดเดาไว้น่าจะมีประมาณ4ใบนะครับผมนะถ้าการ์ดใบนี้ลงกล่องก็ น่าจะมีใช้กันมากขึ้นนะครับบอกเลยว่าถูกใจ ไม่น้อยการ์ดบอสตะขาบนะครับผมนะน่าจะดีแต่คิดว่ามีโอกาสสูงที่จะลงกล่องแต่ก็ไม่การันตีเพราะว่าคลิปนี้เรามาคาดเดาเฉยๆว่า การ์ดอะไรบ้างที่จะลงกล่องเวอร์ชั่น2นะครับของ MVP Card Change นะครับบล็อกนะ อ่ะไปต่อไปครับแน่นอนครับมีการ์ดบอสตะขาบแล้วก็ต้องมีการ์ดบอสมังกรนั่นเองนะครับผม <laughs> มังกรนะครับการ์ดแม่งโคตรสวยเลยใบนี้นะครับชื่อมันอ่านว่าโบสเดทาเทรัสนะครับผมนะโอ้โห แหม แปลว่ามังกรกระดูกนะครับผมนะ จริงๆแล้วการ์ดใบนี้ก็หลักแสนแน่นอนครับคนรับนะฮะ Ghost Undead นะฮะ Undead Dragon นะตีเป็นพวกเผ่ามังกรนะครับ 40% นะใส่ส่วนเสื้อนะเป็นการ์ดทางเลือกนะก็ลองจากพวกการ์ดกูมพวกอะไรเงี้ยการ์ดในพวกนี้ใครมีอ่ะไม่ว่าจะเป็นการ์ดตะขาบหรือว่าการ์ดบอสมังกรเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเราเอาไปสู้กับบอสที่มันเป็นเผ่าพวกนี้ที่มันตรงๆนะแล้วคือคุณสมบัติในการ์ดกูมมันไม่มีอ่ะการ์ดพวกนี้มันก็จะทำ damage ได้แรงมากๆเลยมันก็จะสวิงคูณไปโดนแรงมากๆเลยว่าให้ตัวคูณตั้ง 40% นะการ์ดนี้ก็โหผมโคตรชอบรูปมันเลยนะรูปมัน โคตรออกแบบรูปมันโคตรสวยเลยนะผมนะการ์ดใบนี้แม่งให้10เต็ม10ของความสวยของการ์ดเลยนะ ผมชอบอะไรสีทองๆแบบออกส้มๆอยู่แล้วนะมันดูสวยดีแล้วมันมีแบบความน่าเกรงขามดีนะ การ์ดใบนี้ก็คิดว่าน่าจะเอาลงกล่องนะครับผมนะน่าจะเอาลงกล่องนะคลิปนี้จะเป็นการคาดเดาเฉยๆนะครับว่าการ์ดอะไรบ้างที่จะลงกล่องเวอร์ชัน2นะครับผมนะ ก็ให้เพื่อนๆรับชมอย่างสนุกสนานนะครับผมนะ ใบที่5นะครับใบต่อไปนะครับที่TuM29คิดว่าน่าจะเอาลงกล่องแน่ๆนะครับ นั่นก็คือลูกพี่เท้ากลางขานั่นเองนะครับผมนะโอ้โหได้เลือดบวก 100% นะครับการ์ดใบนี้ก็ถ้าเกิดเอาลงกล่องก็ดีนะ เพราะว่าในเซิร์ฟในณปัจจุบันในเซิร์ฟตอนนี้ก็ออกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับถ้าเอาลงกล่องก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เท้ากลางขานะเอาไว้สลับเล่นใน ดันยากๆได้เนาะเวลาแบบสู้กับบอสแล้วว่าแบบว่าเวลาสู้กับบอสแล้วเวลาบอสมันเปิด max pain ตัวทองหรือว่าอะไรเงี้ยที่ทำให้เราไม่สามารถทำอะไรบอสได้เนี่ยก็สลับเสื้อเป็นใส่เท้ากังขาบวกเลือดเยอะเนี่ยก็ช่วย save การตายตัวเองได้ค่อนข้างดีนะครับผมนะ ซึ่งปัจจุบันก็มีคนทำอยู่เยอะนะเอาการ์ดกังขาไปสลับพวกอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะ ก็ใบที่5ก็คิดว่าเป็นเท้ากังขาครับที่จะเอาลงกล่องแน่นอนนะครับผมนะ ไปครับใบที่6นะครับ
แค่อยากจะนอนอยู่เฉยๆอย่างนี้ทั้งวันคิดว่าสงสารคนที่เหนื่อยมาหลายวัน
ใบที่6นะเขาบอกว่ามันเป็นการ์ดเงือกนะ <laughs> Abysmal West นะครับผมนะก็ การ์ดใบนี้ก็ใส่ส่วน garment อีกแล้วของสายเวทนะฮะเพิ่ม damage ทางเวทมนต์นะครับพวกไฟกับ shadow แรง 100% นะครับผมนะผมว่าการ์ดไอใส่ส่วน มัฟเนี่ยของสายเวทต่างๆเนี่ยหลายคนก็จะมองเป็นการ์ดอัปเกรดกันเยอะใช่ไหมครับเพราะว่ามันดีใช่ไหมแต่ผมว่าไอ้การ์ดบอสที่ผมเอามานำเสนอวันนี้คือสายฟรีสายงบกลางใส่เนี่ยผมบอกแม่งโคตรแรงเลยครับโคตรดีเลยถ้า GTT ดูอยู่แล้วเอาลงกล่องเนี่ยบอกเลยว่าโคตรรักสายเวทเลยผมบอกเลยนะ ก็แน่นอนครับการ์ดอันนี้ Abysmal Wake เนี่ยก็ถ้าไฟกับ Shadow แรง 100% นะครับแล้วก็ลดความต้านทานการโจมตีทุกธาตุอีก 30 นะฮะการ์ดใบนี้ก็ค่อนข้างดีนะ เป็นการ์ดที่เหมาะสำหรับสายเวทควรจะติด ไว้สักหนึ่งใบนะครับ แต่ผมก็คิดว่า น่าจะเอาลงกล่องนะครับน่าจะเอาลงกล่องนะครับผมนะ ไปครับใบที่7นะครับผมนะ จะเป็นใบไหนไปไม่ได้ครับนอกจากกอเอียสนะครับผมนะหรือว่ากอย่าที่เพื่อนๆพูดกันนั่นเองนะครับผมนะโอ้โห การ์ดใบนี้นี่ก็เอาตกใบแรกในเซนแลบก็ติดไป6หลักนะครับการ์ดใบนี้นะแน่นอนครับลมโกดเพิ่มขึ้น 100% ครับต้านทานการโจมตีทุกธาตุ30นะครับผมนะ แหมการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดที่ เขาเรียกว่าล่ากันมาตาม map ตั้งนานนะครับไม่ drop นะครับแต่มา drop ในเซนทรัลแลบนะการ์ดอะไรก็ตามนะที่ลงในเซนทรัลแลบมันค่อนข้างที่จะ drop ทุกใบนะครับ <laughs> อ่ะนะครับกอเอียสก็นะครับคิดว่า น่าจะเป็นอีกการ์ดหนึ่งนะที่เอามาลงกล่อง MVP Card Change Box เวอร์ชัน2นะครับของสายเวทนะครับก่อนหน้านี้เขาให้สายกายไปนะพวกธนากูม KD แมงทองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือเขาให้เป็นสายกายไปนะมีกันล้นเซิร์ฟไปแล้วนะครับ ผมว่ากล่องเวอร์ชัน2เนี่ยน่าจะเป็นของสายเวทแน่นอน
Baby, won't you let me keep you up all night? Let the morning come closer.
Oh, I can't pretend like you didn't bring my tempo up again.
My head's in spin.
ใบที่8นะครับผมใบที่8นะครับผมนะ จะเป็นใบไหนไปไม่ได้ครับนอกจากไอหมีเวนอันนี้นะ <laughs> Shiny Teddy Bear นั่นเองนะครับผมนะโอ้โห แม่ การ์ดหมีเราไอ้การ์ดหมีเนี่ยสวยมากนะผมว่ามันเป็นการ์ดที่แบบว่า ทุกคนน่าจะเอาไว้ใส่ในส่วนรองเท้าอะนะถ้าเกิดมันมีนะ ก็แน่นอนครับคุณสมบัติเพิ่ม SP สำหรับการใช้ skill ทุกชนิด 10% นะครับก็ทุกๆ1อัปเกรด1ขั้นนะครับเพิ่ม damage ทางเวทธาตุ Holy 3% นะครับผมนะ แม่แต่บอกว่าทุกๆ1อัปเกรดเหรอ ก็แน่นอนครับรองเท้าบวก10ก็ 30% บวก12ก็บวกเพิ่มขึ้นไปทีละ 3% นะ Holy นะ ถ้าถามว่าการ์ดใบนี้ดีไหมผมว่าถ้าเกิดคนเอาไปใช้เล่น ในการลงดันที่แบบว่าเจอบอสที่มันแพ้ Holy อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะ boost damage ได้โคตรแรงเลยนะการ์ดใบนี้นะ แต่ผมก็ไม่รู้นะปัจจุบันมันมีการ์ดอะไรที่มันแรงกว่านี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแต่คิดว่า Shiny Teddy Bear เนี่ยน่าจะเป็นการ์ดที่เอามาลงกล่อง MVP Card Change Box เวอร์ชัน2นะครับ แน่นอน น่าจะแน่นอน 100% เลยนะครับผม การ์ดที่ตั้มกาวพูดมาเนี่ยคือแม่งต้องมีตรงแม่งต้องมีตรงบ้างแหละนะครับ อ่ะใบที่9นะครับใบที่9นะจะเป็นพวก Awaken นะครับ แหม
Disk Space, The Final Frontier. These are the continuing voyages of Wired for Sound Pro on a 2 gig mission to play strange sounds, seek out new laughs, and to boldly go.
Awaken นะครับผมข้างหลังมันอ่านว่าคารูลานุหรือเปล่านะไม่รู้นะ <laughs> บอกเลยว่า การ์ด Awake นี่เคยมีประเด็นดราม่าด้วยนะปิดไปราคา 250,000 นะตอนนั้นยังจำได้อยู่เลยนะครับ การ์ดใบนี้ก็คิดว่าน่าจะมาลงกล่องแน่นอนนะผมนะใส่ส่วนเสื้อนะครับ ก็การ์ดให้ water 20 ทุกๆหนึ่ง ก็ทุกๆ1อัปเกรดเพิ่มขึ้นอีกครั้งละ 3% นะผมนะมี combo ด้วยนะการ์ดใบนี้เขาบอกว่ามันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเห็นมาบ่นกันเยอะนะแต่คิดว่า TTT น่าจะเอาลงกล่องแน่นอนนะครับผมนะการ์ด Awaken นะฮะคาคูลานุนะครับผมนะ โอ้ย อ่ะโอเคนะครับนี่ก็คือการ์ดทั้งหมดนะที่ตั้ม29เอามาบอกเพื่อนๆนะที่มันจะมีโอกาสเข้าในกล่องสุ่มการ์ดบอสแน่นอนนะผมนะ อันนี้เป็นการคาดเดานะไม่ได้มีวงในไม่ได้มี spoil ไม่ได้แบบมีข้อมูลอะไรมาก่อนนะคืออันนี้คือจับยกตัวอย่างเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมเพื่อความบันเทิงนั่นนะมันอาจจะเอาเข้ามาตามนี้หมดเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่ามันอาจจะไม่เอาเข้ามาตามที่TuM29พูดมันก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะเพราะว่าเราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อการคาดเดาเฉยๆว่ามันมีโอกาสที่จะเอาเข้ามาการ์ดพวกนี้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นไนท์แมนมอนลาแมงมุมนะฮะการ์ดบอสตะขาบนะครับมังกรกระดูกเท้ากังขาครับการ์ดเงือกนะครับผมนะแล้วก็ Shiny Teddy Bear นะครับการ์ดหมีนะแล้วก็การ์ด Awaken นะครับผมคิดว่าก็ทั้งหมด 8-9 ใบนี้ก็คิดว่าน่าจะเอาเข้ามานะครับผมนะ เอาเข้ามาในกล่อง MVP Card Change นะครับ Box เวอร์ชัน2นะมันมีขีด1อยู่แล้วอ่ะมันต้องมีขีด2แน่นอนนะทุกคน มันต้องมีเวอร์ชัน2แน่นอนแล้วเวอร์ชัน2เนี่ยจะเป็นการสุ่มการ์ดอะไรเนี่ยคือผมว่าสายเวทเนี่ยน่าจะตอบโจทย์แล้วล่ะในช่วงกิจ4ปี ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้เล่นคอนเทนต์ลงเซแลบเหมือนเดิมหรือเปล่านะหาแอปเปิลทองมาสุ่มการ์ดพวกนี้หรือเปล่านะ แล้วก็ใช้การ์ดบอสปกติสุ่มออกมาหรือเปล่าถ้าเกิดเขาให้ใช้การ์ดบอสปกติเหมือนเซนแลบสุ่มออกมาถ้าเกิดเขาให้ลงเซนแลบต่อ ก็การ์ดเซนแลบก็อาจจะขึ้นยาวๆนะถ้าเกิดเขาเปลี่ยน dungeon นะอาจจะเป็นพวกบอสแลบหรือบอสอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องย้ายฝั่งไปอยู่บอสแลบแต่เชื่อเลยว่าบอสแลบมีคนมีเยอะครับการ์ดกากๆบอสแลบบอสแลบ4อะไรเงี้ยแบบบอสแลบ3บอสแลบ4มีเยอะมากถ้าเกิดเขาจะโยกฝั่งไปบอสแลบแล้วสุ่มได้การ์ดพวกนี้ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรก็ไปลงวูฟเชฟเนาะก็ไปลงวูฟเชฟล่าการ์ดนะครับ ก็อยู่ที่ว่า GDT เขาจะใช้วัตถุดิบไหนในการสุ่มการ์ดพวกนี้ออกมานะครับผมนะ คลิปนี้TuM29อยากทำมานานแล้วนะแต่ไม่มีเวลานะวันนี้ดีมากๆนะครับมีเวลาทำมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใครมีความคิดเห็นอย่างอื่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะบอกเฮ้ยพี่มันอาจจะมีใบนี้ด้วยใบนี้ด้วยก็พิมพ์ชื่อการ์ดบอสลงมาในคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็อ่านด้วยนะว่ามันอาจจะมีใบนี้ด้วยนะที่เอาเข้ามาในกล่องสุ่มการ์ดอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองพิมพ์มานะครับ
Okay.
ก็ทั้งหมดนะฮะที่TuM29คิดว่าน่าจะเอาลงกล่องแน่ๆของสายเวทนะฮะก็ขอให้ทุกคนได้การ์ดบอสดีๆนะครับมาใช้นะครับสำหรับสายเวทนะ ที่เหมือนสายไกลได้ใช้อยู่ตอนนี้ได้กูมในราคา 5,000 บาทได้ธนาในราคา 6,000 บาทอย่างนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนที่เล่นสายเวทนะครับได้การ์ดพวกนี้มาใช้นะครับคิดว่าน่าจะทำให้ชีวิตเราเล่นเกมนี้ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะ แล้วพบกันใหม่กับ EP ต่อไปครับส่วนวันนี้TuM29ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แค่อยากจะนอนอยู่เฉยๆอย่างนี้ทั้งวันคิดว่าสงสารคนที่เหนื่อยมาหลายวัน